สวัสดีครับท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนลุงปาน้าอานะครับที่ได้ติดตามผมมาโดยตลอดที่ ผมก็ไม่ได้ ลงคลิปมา สองวันแล้วเนาะน่าจะประมาณสองวันได้เนาะเพราะว่าอย่างผมก็ พักงานเมื่อวานก็ไม่ได้ทำงานนะเมื่อวานนะครับนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะทำอย่างเนี้ยทำเตียงนะครับ ทำเตียงเอาไว้ให้แม่นอนแล้วก็ทำใส่วงล้อ อ่าเข็นออกได้นะ เพราะว่าดูแล้วแม่ก็ เริ่มจะหนาวขึ้นมากกว่าทุกวันเนาะ อ่ามากมากกว่าที่ผ่านมา หนาวขึ้นไปทุกวันทุกวันเนี่ยผมดูแล้วแม่ก็คงหนาวเยอะเกินแล้วที่นี่ผมก็จะทำเตียงนะครับทำเตียงแล้วก็มีมีล้อสี่ล้อนะครับ แล้วก็จะได้ดึงออกอ่าเข็นอ่าดึงออกไปตากแดดให้แม่นอนตากแดดอย่างเงี้ยครับเตียงนี่คือเป็นเตียงนอนเลยครับทำเป็นเตียงนอนผมว่าจะทำเป็นสองขั้นนะครับเป็น ใส่บานพับด้วยครับ ใส่บานพับนี่คือเราก็พับขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ คือจะทำให้มันกว้างกว่านี้นะครับเพราะว่าจะให้พ่อกับแม่นอน จะได้นอนด้วยกันนะครับ แต่เหล็กคงไม่พอหรอกครับเหล็กไม่พอแต่ว่าได้ได้ตัวเดียวนี้อะแต่เหล็กที่ไม่พอก็ มีเงินก็ค่อยไปซื้อเสริมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับผม อ่าไม่มีจริงเงินนะครับไม่ใช่ว่านั้นก็เวลามีก็มีนะครับ ท่านผู้ชมเหล็กก็เหลือแค่สองเส้นเองครับเหล็กนะเหล็ก เหล็กนิ้วครึ่งนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ก็ผมก็กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้กำลังตัดเหล็กนะครับเนี่ย ตัดเหล็กได้ตอนนี้ นะครับผมก็กำลังจะประกอบเหล็กอยู่นะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องลุงปาน้าอานะครับที่ได้กดติดตามผมดูผลงานผมมาตลอดนะครับเพราะที่ว่าผมไม่ได้ ทำงานต่อเนื่องเพราะบางทีก็ผมก็ยังยุ่งยุ่งเรื่องการสิ่งที่เอ่อไปนี่ไปนู่นบ้างอะเนาะและอีกอย่างก็ผมก็อ่าบางครั้งก็เมื่อยเพลียก็ได้พักผ่อนได้นอนพักอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงปาน้าอา ที่ได้กดติดตามผมท่านใดที่ได้เข้ามาในคลิปผมก็ได้เห็น YouTube ผมที่ถ้าชอบผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับอ่า และกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมผมขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้อ่า ได้ชมคลิปผมและท่านใดที่ชอบคลิปผมผมขอให้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนได้อายุมั่นขวัญยืนดูสุขภาพให้แข็งแรงนะครับขอให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับ แล้วก็ ขอให้สุขภาพทุก ทุกท่านขอให้ อ่าแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนขอให้โรคร้ายใครเจ็บอย่าให้มีนะครับขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภสุขภาพแข็งแรง อ่านะครับมีโชคมีลาภมาเยอะเนาะมีเงินมีทองนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็จะประกอบแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนะครับนะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เตียงนอนนะครับ อ่าได้แล้วนะครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็ โอเคแล้วนะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ล้อนะ นะ อ่าโอเคนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับนะครับอ่า นะครับ โอเค